ความโง่ความหลง ซึ่งก็เหนือกว่าจริงๆมันหลงมากกว่าจริงๆเหนือกว่านี่คือปริมาณ
ใช่ อืม
เวลา สัดส่วน ในการทำงานเขาเหนือกว่าจริง กำลังเหนือกว่า ปริมาณงานชิ้นงานก็ผลงานก็เหนือกว่า
นั่นแหละหมดเลย
เหนือกว่าจริงๆ แต่ที่เราเอาสิ่งที่เหนือกว่ามันเนี่ย มาหักล้างมันนะ คือของเราไม่มีก็จริงแต่ของคนอื่นมี เขาแสดงไว้ให้แล้วไงพระพุทธเจ้าให้ ครูบาอาจารย์พระสาวกทั้งหลายท่านก็เอาไว้ให้ ธรรมะนี่เป็นของกลางเป็นของสาธารณะ เป็นธนาคารแบบปลอดดอกเบี้ยให้กู้แบบไม่มีประมาณเลยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันอะไรด้วย มีศรัทธานั่นแหละหลักทรัพย์ <laughs> เอาไปเลย
ผมเห็นมันงง แล้วผมสะใจแต่ไอ้ตัวสะใจนี่มัน ต้องควบคุมไหม
ก็ไม่ต้องก็ดูไปก่อน จะควบคุมอะไรจะควบคุมเพื่ออะไรยังไง
ก็รู้ทันว่าอ่ะสะใจขึ้นมาอีก
ก็รู้ทันก็ได้ไงรู้ทันทุกอย่างได้หมดนั่นแหละ รู้ทันทุกอย่างได้หมด หมายความว่าก็ไม่ได้เสียอะไรถ้ารู้ทัน ไม่ได้ไปยินดีด้วยหรือยินดีด้วยก็ยินดีไปก็ช่างหัวมึงไป ก็ตัดหัวไปไม่ใช่กูอีก <laughs> ตัดได้จริงๆจะมีอะไรอ่ะ
อ่า มึงสะใจอ่ะก็ไม่ใช่กูไม่ได้สะใจมันไปตัดไปอีก
ใช่ จะใช้กับเวทนากับอะไรก็ได้อย่างนั้น ที่เคยฝึกที่ว่านั่ง นานๆเนี่ย นั่งแล้วมันทรมานมันเจ็บมันปวดอะไรต่างๆแล้วก็ ตัวไหนเจ็บไม่ใช่กู เจ็บก็คือเวทนาตัวไหนไปยึดว่าเวทนา เป็นตัวเองก็ไอ้ตัวนั้นมันโง่ตัวไหนโง่ตัวนั้นทุกข์วะ ฐานะที่เจ้าของก็ทุกข์นั่นแหละ
อืม
คือโดยความเป็นจริงแบบโดยภาษาทั่วๆไปคิด ก็มึงนี่แหละทุกข์มึงก็นั่งเองของมึงก็ทุกข์เองมันก็ว่า
อืม
มึงจะว่าใคร ก็จะว่าใครทำไมอ่ะ หมายความว่าจะทำไมจะว่าใครหรือไม่ว่าใครก็เรื่องกูบางอย่างเราก็ไม่ต้องเถียงมันเลย ก็ต่อต้าน หมายถึงว่าเฉยอยู่นั่นแหละมันก็ทนไม่ได้ไอ้ฝ่ายความโง่มันก็โวยวาย ปฏิบัติอะไรของมึงมันโง่ขนาดนี้วะ โง่ชิบหายเลย ทำตัวของลำบากแล้วอะไรก็ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้หมายความว่าโง่ไม่รู้เรื่องอะไรสมาธิก็ไม่ได้ปัญญาก็ไม่ได้ก็ยังทนทำอยู่ได้อะไร มันก็โวยวายด่าไปเรื่อยเปื่อย แล้วก็เฉย มึงโวยวายมึงด่าก็แล้วไปกูเฉยเหมือนเดิม สุดท้ายโวยวายยังไงด่ายังไงเราก็ไม่สนใจมันมันก็เลิก แล้วมันก็เลิกมันก็เปลี่ยนหน้าบอกกูก็แกล้งไปอย่างนั้นแหละไม่เป็นไรหรอกนะเหมือนคนที่ว่าพูดผิดแล้วพลิกนะเหมือนกันเลย กิเลสในอย่างนั้นอ่ะ เวลาที่ว่ามันออกอาการมากๆแล้วเราไม่ตามมันมันพลิกเลยนะ แกล้งพูดเล่นเฉยหรอกไม่มีอะไรหรอกนะอยากจะเป็นพวกไง
อืม
มันเริ่มรู้แล้วว่าเราเหนือกว่าตอนนั้นอ่ะ เหมือนกับไอ้คนที่มาโม้ว่าบ้านเจ้าของรวยอย่างนี้แล้วเราเฉย ไปมาพอมันรู้ว่าเรารวยกว่ามันมันก็บอกแกล้งพูดไปนะผมก็ไม่มีอะไรหรอกนะ นั่นแหละหรือว่ามันสงสัยว่าเราอาจจะรวยกว่ามันอย่างเงี้ย อายพอโม้มาแล้วอายเขาคิดว่าเอ๊ะเรา ขายหน้าเปล่าว่าคนนี้มันเป็นยังไงเหมือนกัน อันนี้เหมือนกันกิเลสเนี่ยเหมือนกัน ก็คือกิเลสนั่นแหละที่คนเป็นนั่นแหละก็คือกิเลสนั่นแหละอาการที่แสดงออกแบบหยาบๆที่คนอื่นเห็น แต่ว่าอาการที่แสดงออก แบบละเอียดก็คือตัวเองเห็นพฤติกรรมของตัวเอง เห็นในมุมที่ลึก มุมที่ละเอียด โอ้ยสนุกดูหนังทุกเรื่องก็คือเรื่องพวกนี้หมด หมายความว่า ก็เหมือนอย่างเนี้ยที่มันทำหนังอะไร มันก็จำลองไปอย่างนี้แหละ แต่ว่าจำลองก็ไม่ใช่ขยายไปอย่างนี้ หนัง สายลับหนังอาชญากรรม หนังเจ้าพ่อเจ้าแม่ตลกโปกฮา ปัญญาแต่ละประเภทมีหมด หาศาสตร์ปัญญาปัญญาลึกซึ้งก็มีมุกตลกมากมาย คัมภีรปัญญาปัญญาลึกซึ้งก็มีเล่ห์เหลี่ยมแพรวพราวนะ มหาปัญญาก็ปัญญาใหญ่โตคิดพอดเรื่องใหญ่ๆแบบเป็นอนาคตเป็นอวกาศเป็นอะไรใช่ไหม นั่นแหละ ประเภทของผลงานแต่ละอย่างที่แสดงออกมาในโลกนี้เป็นประเภทของปัญญาทั้งสิ้น แต่ว่า มันอยู่ในข่ายของความหลงที่เป็นหัวหน้าขบวนอวิชชา มันก็ทำสิ่งที่มัน เป็นประโยชน์นิดนึง แม้ว่ามีมูลค่ามหาศาลในทางโลกก็ตาม เขียนเกมบางอย่างมาขายได้เป็น พันล้านหมื่นล้านแต่ก็แค่นั้นแหละเงินกี่แสนล้านก็คือเงินสมมติ สมบัติซึ่งมันไม่ได้ติดตัวไป อย่างไอ้มาร์กเนี่ยมันก็ทำเฟซบุ๊กรวยเป็นแสนแสนล้านเป็นล้านล้าน แต่มันก็ไม่ได้เงินได้บุญมาก มันก็ไม่ได้ทรัพย์อะไรมากเท่ากับไอ้คน พุทธที่ปฏิบัติธรรม ให้บุญ ทำทานตามธรรมดาเคารพในพระใน แต่โอกาสที่จะรวยกว่ามันก็มีเยอะแยะ มันไม่ใช่ว่าจะไม่เป็นเหมือนเขาเป็น อาจจะผลิตอะไรได้ต่อไปในอนาคตก็ไม่รู้ จะเป็นพ่อค้ารวย กี่แสนกี่หมื่นล้านก็ไม่รู้ มีแพทย์ทองคำมีอะไรได้หมดเหมือนสมัยพุทธกาลเศรษฐีต่างๆมันก็เป็นอย่างนั้น
อารมณ์กับอาการอย่างเช่น มันจะมีอารมณ์ผุดขึ้นมาแบบ ว่า เอ๊ะ กูจะเกิดมาทำไมกูจะทำอะไรกูจะเป็นอะไรนี่กูมาอยู่ตรงไหนเนี่ยนี่กูทำอะไรอยู่เนี่ย
อืม อืม
แล้วความหมายของกูคืออะไรเนี่ย
อืม
คือหาความหมายในชีวิตไม่ได้อะ
อืม
มันไม่ใช่อารมณ์ มันไม่ใช่ความฟุ้งซ่านนะมันเป็นอารมณ์ผุดขึ้นมาอยู่เฉยๆ
นั่นแหละ
อันนี้คือตัดเอาอนิจจังตัดเหรอเอาเหรอ
ไม่ใช่ ก็ได้ ไม่ต้องอนิจจังตัดหรอก มันนั่นเริ่มจะเป็น มันเข้าทางธรรมมันจิตสำนึกมัน จิตสำนึกมันก็เริ่มไปอย่างนั้น มันก็จะเริ่มไปอย่างนั้น แล้วสุดท้ายมันก็จะเจริญตามเหมือนกับที่ปัญญารู้ ไอ้ปัญญาที่เรารู้เราเข้าใจอยู่เนี่ยก็ส่วนหนึ่งไอ้ตัวที่มันสงสัยตามหลังไปนั่นก็ส่วนหนึ่งส่วนโง่กว่านั้น ซึ่งสุดท้าย นานๆไปเนี่ยเมื่อมัน ถูกควบคุมถูกกลั่นกรองถูกกล่อมเกลาไปเรื่อยๆนะ มันก็จะกลายเป็นตัวรู้ขึ้นมาเหมือนเราคิดอะไรออกมัน เหมือนคิดออกว่าเมื่อก่อนไม่เข้าใจหรือว่าเมื่อก่อนลืมจำไม่ได้แต่เมื่อคิดออกโอ้มันเป็นแบบนี้เหมือนกันไอ้ตัวสงสัยเดี๋ยวก็ออก มันก็จะออกก็ตรงนั้นโอ้มันไม่เราไม่มีเนี่ยมันไม่ใช่นี่หว่าเนี่ย นั่นแหละ ซึ่งก็จะออกมาเอง ตามจังหวะของมัน จากข้อมูลที่สะสมไปเหมือนกับว่าอยู่เปลือกๆนอกๆเดี๋ยวก็จะเข้าไปสู่ข้างใน ความหลงที่อยู่ข้างในก็จะถูกถ่ายเทออกมาไอ้ตอนนี้มันจะตรงกันข้ามคือ ความรู้เนี่ยมันอยู่เปลือกนอกแต่ความหลงมันอยู่เปลือกใน ต่อไปเนี่ยเมื่อความรู้เข้าไปเปลือกในปุ๊บความหลงมันก็ออกมาอยู่เปลือกนอก หรือไม่ก็ไม่อยู่เลย อยู่ไม่ได้เลยถูกล้างไป ล้างแบบเด็ดขาด ก็เข้าสู่อริยมรรคไป ล้างชั่วขณะก็เกิดปัญญาขึ้นมาช่วงหนึ่ง เกิดสมาธิขึ้นมา ในระดับหนึ่งช่วงหนึ่ง ในเรื่องนั้นในเหตุการณ์นั้นๆในจังหวะนั้น ก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ แต่ถ้ามันคิด บ่อย ซ้ำซิกซากหรือว่าคิด กวนประสาทเฉยๆ แล้วไม่ได้นำไปสู่การพัฒนาอะไรก็รู้ทันไป ซึ่งก็ต้องถูกกลั่นกรองด้วยการรู้ทันอยู่แล้ว แต่ต้องรู้ทันแล้วก็ดูอาการว่ามันจะพัฒนาไปทางไหนยังไงซึ่งแน่นอนมันจุดประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วมันพัฒนาเนี่ย นั่นแหละหมายถึงว่านานๆไปต่อไปก็พระโพธิสัตว์ที่ออกบวชก็มีความคิดพวกนี้แหละพูดขึ้นมา สงสัยนี่แหละก็คืออะไรยังไงชีวิต จะอยู่เพื่ออะไรแบบไหนอะไร
อ๋อมันเป็นอารมณ์นะมันไม่ใช่ความฟุ้งซ่านนะที่ผม่
ใช
ผุดขึ้นมานั่นนะ
แล้วเมื่อของไอ้ความรู้ความฉลาดสะสมเข้าไปมันอยู่ภายในแล้วเนี่ยมันก็จะตอบกันเองขึ้นมาเองโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปทำอะไรเราดูอยู่เห็นอยู่นี่แหละ มันก็สงสัยแล้วมันก็จะได้ข้อมูลที่เราเคยยัดให้มันไปในภพชาติไหนก็ไม่รู้แหละ เคยหรือว่าในปัจจุบันที่พยายามใส่เข้าไปแล้วมันยังไม่ถึงมันเนี่ยหรือมันยังไม่เอาไปเนี่ย ถึงแล้วแต่มันไม่เอาไม่ยอมกินอย่างเงี้ย คือรู้ว่าเด็กต้องกินข้าวแหละหาข้าวไว้ให้กินเอาขนมวางมาให้มันก็ยังไม่ยอมกินสักทีนะ วันใดคืนวันหนึ่งมันก็คว้าโน่นคว้านี่มามันก็คว้าไอ้สิ่งที่เรา ต้องการให้มันกินพอดีนั่นแหละมันก็กินมันก็อิ่มมันก็รู้ว่ามันเป็นแบบนี้แล้วมันก็จะชอบใจเรา นั่นแหละจิตเมื่อมันเอาความรู้เข้าใจ เอาความเข้าใจใส่เข้าไปแล้ว มันก็จะเริ่มมองหาผู้ช่วยแล้วว่าโอ้ ความรู้ความฉลาดพวกนี้มันมาจากไหนอะไรยังไง มันก็อยากจะมาพึ่ง มันก็จะเริ่มเป็นพวกฝ่ายรู้ขึ้นมาแล้วซึ่งเป็นพวกนี้คือเป็นพวกจริงๆ เป็นพวกจริงๆก็พร้อมให้คำ ไอ้พร้อม รับคำปรึกษา พร้อมที่จะเอาตามเหตุผล แต่บางทีมันก็แกล้งได้แต่ว่า ถ้าเป็นแบบจริงๆนะมันก็จะเป็นจริงนั่นแหละก็คือ ยอมรับไปตามที่ความรู้ความฉลาด ผลักให้ ยัดเยียดให้หรือว่าประคับประคองพาไป ที่บอกว่าจิตมีสมาธิแล้วย่อมรู้เห็นตามที่เป็นจริงก็คือเป็นอย่างนี้ ยถาภูตญาณทัสสนะ รู้เห็นตามที่เป็นจริง มีความสงบแล้วก็เกิดปัญญาก็คืออย่างนี้แหละ มันเกิดขึ้น บางคนก็ออกมามากบ้างน้อยบ้าง บางคนปัญญา ในจังหวะผุดขึ้นมา โอ้โหความ ปฏิภาณเกิดขึ้นความรู้เกิดขึ้นคิดอะไรก็ออกหมดทะลุปรุโปร่งหมด คิดไม่หยุดเลยก็มี ก็จะฟุ้งบ้าง ทีแรกบางคนก็รู้แล้วคือหยุดเลยก็คือไม่คิดอีกเลยคิดอะไรก็ไม่ออกเลยเงียบเลยก็มี แต่มันก็เป็นทั้งสองอย่างแต่ละคน บางจังหวะรู้แล้วเงียบเลยนิ่งเข้าใจเป็นอย่างนี้นี่เองพูดอะไรไม่ออกเลย <laughs> มันเป็นอย่างนั้น บางจังหวะโอ้โหเห็นทุกทางเลย หลักการที่เคยสงสัยเหตุผลที่เคยไม่เข้าใจมันก็ออกมาหมดเลย จิ๊กซอว์มัน ไปเข้าแล้วอ่ะ เมื่อก่อนก็งงว่าอะไรของมันวะละเกียดละกะมั่วไปหมด จริงๆไอ้ที่มันอยู่ด้วยกันนะเอาไปเรียงกันนั้นมันเป็นรูปร่างหมดเลย ก็ในชีวิตเราเนี่ยไปเรียงกันหมดมันก็จะเป็นรูปร่างเหมือนต่อจิ๊กซอว์จะเห็นความเป็นมาเป็นไปของเจ้าของเห็นความเป็นอยู่ เห็น ทิศทางที่จะไปด้วย เนี่ยที่ว่า ก็รู้เจ้าของตัดความสงสัยได้ก็พระอริยะอยู่แล้ว สงสัยว่าเราคืออะไรเรามาจากไหน16ข้อนั้น เราอยู่เพื่ออะไร เราตายจากโน่นมาแล้วเรามาเกิดที่นี่ใช่ไหมหรือว่าเราตายที่นี่เราจะไปเกิดที่โน่นอะไรเนี่ย16ข้อสงสัยในอดีต5สงสัยในอนาคต5สงสัยในปัจจุบัน6เนี่ย วิจิกิจฉา16ข้อ ละด้วย สัมมาทิฏฐิ ที่เกิดขึ้นเพื่อชำระสักกายทิฏฐิแค่นั้นแหละ
อืม
แล้วก็ไอ้ความสงสัยว่าจะทำอะไร ปฏิบัติแบบไหนถูกต้องก็จะถูกล้างไปเมื่อศีลพจตปามาสถูกล้างออกไปโอ้ยปฏิบัติอย่างนี้แหละถูกแล้วรู้แล้ว ไม่ได้เกี่ยวเลยว่าต้องไปว่านะโมก่อนไหมจะทำบุญต้อง ไหว้พระกี่ครั้งต้องอะไรจะไม่สงสัยเลย แม้ว่าคนเขาทำทั้งประเทศทั้งโลกก็จะไม่สงสัยว่าเฮ้ย เขาจะบ้ากูไม่เข้าวัดไม่รู้จักพระ ไม่ไปทำบุญ ไม่เกี่ยวรู้เลยว่าบุญเป็นยังไงรู้เลยว่า พระเป็นยังไงรู้ว่า ความถูกต้องคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นยังไงมันก็จะรู้ แต่ส่วนที่ไม่รู้ในรายละเอียดก็จะรู้ว่าไอ้ไม่รู้เหมือนกันว่ารายละเอียดเป็นยังไงมันก็จะไม่เดือดร้อนเพราะไม่รู้ในรายละเอียดนั้นมีโอกาสก็จะหารายละเอียดพวกนี้เพิ่มได้ยินมาก็จะเก็บไว้พิจารณาไป ก็จะเป็นอย่างนั้น ผู้เป็นพระอริยะก็ใฝ่ในการฟังธรรมใฝ่ในการเรียนรู้แต่ประเภทที่คิดว่าเจ้าของเป็นอริยะแล้วไม่ฟังใครเนี่ย ไปแล้ว แล้วมีเยอะซะด้วยรู้แล้วไม่ต้องไปฟังใครแล้วผมเนี่ยไม่สามารถที่จะฟังใครได้แล้ว ไม่มีพระอรหันต์ยังฟังผู้อื่น ต้องฟังด้วย แม้แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยยังฟังสาวกทั้งนั้นที่พระองค์รู้ว่า มันมาจากไหนมันจะมาพูดเรื่องอะไร <laughs> จะพูดทำไมเพื่ออะไรรู้หมดก็ยังฟัง บางทีนะไปหาเขาเนี่ย จะเข้ากับเขาทั้งนั้นที่เจ้าของได้ยินหมดว่าเขาพูดอะไรกันยังถามไหม ภิกษุพวกเธอคุยกันด้วยเรื่องอะไร <laughs> ถามเพื่ออะไรถามเพื่อให้พระเล่าให้ฟังทั้งนั้นที่รู้อยู่นะว่าจะเล่าอะไรยังไง ต่อประเด็น แต่ความจริงท่านถามเพื่ออะไร เป็นตัวอย่างเพื่อว่าคนที่เอาไปเล่าต่อนะจะได้รู้ที่มาที่ไป นับวันยิ่งต่างกันความเห็นคน แตกแขนงไปเรื่อย แต่ก็อยู่ใน96นั่นแหละไอ้94ไอ้64นั่นแหละ ทิฏฐิ64อยู่แค่นั้นเลยนั้นไปไม่ได้ คิดได้แค่นั้น แยกเป็น4พวกก็คือเห็นเที่ยง สารตทิฏฐิ เห็นขาดศูนย์อุเฉททิฏฐิ เห็นว่าไม่มีอะไรละมีแล้วก็แล้วไปหมดไป เห็นว่าไม่มีเหตุมีผลคืออะไรก็อยากจะมามันก็มาอยากจะไปก็ไป นั่นแหละ แล้วอะไรอีก เห็นไม่แน่นอนข้อสุดท้าย เปลี่ยนไปเรื่อย หรือว่าปฏิเสธทั้งหมด ก็คือ อย่างนี้ก็ไม่ใช่อย่างนี้ก็ไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้ก็ไม่ใช่ หมายความว่าไม่ถูกอันนี้ก็ไม่ถูกอันนี้ก็ไม่ใช่เนี่ยไอ้พวกนี้คือ ทิฏฐิที่เลื่อนลอย เป็นมิจฉาทิฏฐิซึ่งมีนะคนคิดแบบนี้เยอะนะ บางคนก็บอกไม่จำเป็นต้องไปรู้อะไรมากหรอก อย่าเห็นว่าสิ่งที่รู้นั่นแหละจริง ที่จริงก็ไม่ใช่หรอกไม่จริงเนี่ย ไอ้คนที่ว่าอย่างนี้ก็ไม่ใช่อย่างนี้ก็ไม่ใช่ อย่างนี้อย่างนี้ก็ไม่ใช่นั่น เขาก็เชื่อว่าทุกอย่างเป็นสมมุติอย่างเงี้ย คือไม่ใช่ไม่จริงเนี่ยสมมุติหมด แต่ตัวมันน่ะจริงๆ
อืม
ตัวมันหลงจริงๆนั่นแหละ แต่มันก็บอกว่าไม่จริงสมมุติซึ่งก็ถูกนะ ก็คือความเห็นน่ะ คือข้อมูลน่ะถูก
อืม
ข้อมูลที่มาใช้เนี่ยถูกแต่มันใช้ไม่ถูกฐานะมันไม่อยู่ในฐานะที่จะใช้ได้อย่างนั้น
อืม
แล้วก็ท่านไม่ได้ให้ใช้อย่างนั้นแต่แล้วเราใช้ชั่วคราวได้อยู่เหมือนที่ฝึกอนิจจังฝึกอนัตตาของเราเนี่ยไม่ใช่กูละไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ของจริงละนี่สมมติเนี่ย
อืม
ได้ แต่ว่าใช้ชั่วคราวใช้ในการเป็นประโยชน์บางครั้ง เช่นว่าเห็นว่าเงินคือกระดาษเนี่ยสมมติเนี่ยไม่ใช่เงินจริงๆหรอกเนี่ย ก็กระดาษจริงๆอ่ะ
อืม
เอาสิกระดาษจริงๆ ไม่ได้มีค่าอะไรเลย เหมือนจะทองเนี่ยก็คือแค่โลหะนิดหนึ่ง ก็คืออย่างนั้นน่ะมันจะมีอะไรนะ แม้แต่เพชรเอา อยู่บางที่ที่มันแย่ๆอย่างบางดาวนี่ทั้งดาวเป็นเพชรเลยไม่มีค่าหาอะไรนะ เหมือนกันแหละกับเป็นคนที่ปฏิบัติทำแล้วฝึกจิตฝึกอะไรได้แล้วความสุขความ สำเร็จอะไรก็ไม่มีคุณค่าอะไรกับชีวิต เขาในชีวิตจิตอย่างนั้น อย่างพระอริยะหรือว่าไอ้พระอรหันต์อย่างนี้ ความสุขความสำเร็จความร่ำรวยอะไรมันก็ไม่มีค่าอะไรกับชีวิตมันเลย เพราะอะไร เพราะเขารู้ว่าชีวิตมันไม่มีสาระอะไรอยู่แล้วมันไม่มีตัวที่จะได้ประโยชน์อยู่แล้ว ได้เสียเท่ากันเลยไม่รู้สึกอะไรเลย ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆไอ้คนที่ยังไม่ถึงระดับนั้น แล้วก็ไม่เข้าใจว่ามีคนแบบนั้นด้วยมันก็งงว่าเอ้ย มีด้วยเหรอเป็นแบบนั้นได้ ก็มี คนอยากรวยอยู่นี่ก็ยัง อัศจรรย์ที่ว่าคนรวยทำไมสละเงินทองอะไรได้ หรือไม่ก็อยากจะเป็นคนที่มีคน ห้อมหน้าห้อมหลัง ทำอะไรได้ถนัด ก็เหมือนคนไม่เคยมีอำนาจอยากเป็นอำนาจผู้มีอำนาจเป็นนายกนี้ แม่ อยากเป็นใหญ่เป็นโตความจริงก็เป็นไม่รู้กี่รอบแล้ว ไม่มีโอกาสได้เป็นก็หาวิธีที่จะได้เป็น เป็นแล้วก็ไม่ได้เป็นใหญ่จริงสั่งใครก็ไม่ได้มีแต่เขาสั่งเจ้าของทำอย่างโน้นอย่างนี้ นั่นแหละ คนที่เป็นมาแล้ว เอื่อมละอาแล้วก็เบื่อหน่าย